มาแล้วเด้อแล้วเด้อเด้อมาแล้วเด้อมิตรหมอแคนเด้อแฟนหมอลำมายามพี่น้องขอเสียงห้อง
บัวสว่างน่าอยู่ ควบคู่การบริหารจัดการที่ดี สืบสานประเพณีวัฒนธรรม ส่งเสริมคุณธรรมสู่ความเข้มแข็งของชุมชน กราบเรียนพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลสว่างที่เคารพรักทุกท่าน วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคมนี้ ขอเชิญพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลสว่างที่มีสิทธิ์เลือกตั้ง ออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้ง นายกเทศมนตรี และสมาชิกสภาเทศบาลตำบลบัวสว่าง กลุ่มบัวสว่างก้าวไกล หัวใจพัฒนา ขอเสนอผู้สมัครสมาชิกสภาเทศบาลตำบลบัวสว่าง เขตหนึ่ง ประกอบด้วยเบอร์หนึ่ง เบอร์สอง เบอร์สาม เบอร์สิบ เบอร์หนึ่งนายเศรษฐีชาติผา เบอร์สองนายปริศักดิ์ศรีสุทัศน์ เบอร์สามนายรัศมีสุราราช และเบอร์สิบนายทศพรจันล่า เบอร์หนึ่ง เบอร์สอง เบอร์สาม และเบอร์สิบ
เป็นแห่งใจให้กันได้บ่ มีแต่พวกเขาที่จะดูแลกัน
กลุ่มบัวสว่างก้าวไกลหัวใจพัฒนา ทุ่มเทและเสียสละ ขยันการทำงานเพื่อพี่น้องชาวตำบลสว่าง ร่วมพัฒนาเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของชาวตำบลสว่าง ให้คุณภาพชีวิตที่ดียิ่งกว่าเดิม อย่าลืม ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคมนี้ โปรดพิจารณาเลือกเบอร์หนึ่ง นายเศรษฐีชาติผา เบอร์สอง นายปริศักดิ์ศรีสุทัศน์ เบอร์สาม นายรัศมีสุราราช และเบอร์สิบ นายทศพรจันล่า เป็นสมาชิกสภาเทศบาลตำบลบัวสว่างเขตหนึ่ง เพื่อทำหน้าที่แทนพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลสว่าง ในการดูแลบริหารจัดการพัฒนา อาทิเช่น การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน ส่งเสริมด้านการศึกษา สืบสานประเพณีวัฒนธรรม เสริมสร้างคุณธรรมสู่สังคม เพิ่มเติมองค์ความรู้ ต่อยอดกลุ่มอาชีพให้มั่นคง ส่งเสริมกลุ่มองค์กรชุมชนให้เข้มแข็ง ดูแลช่วยเหลือผู้พิการ ผู้สูงอายุและผู้ด้อยโอกาส ขจัดปัญหาขยะมลพิษ เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีของชุมชน
เป็นกำลังใจให้คนเฮ็ดไร่เฮ็ดนา ยามข้าวขึ้นราคาให้ได้เงินหลายหลาย พี่น้องชาวโรงงานก็ให้ในทุนเห็นใจ อย่ากดขี่กันหลายเฮาคนไทยเหมือนกัน เป็นกำลังใจ
กลุ่มบัวสว่างก้าวไกลหัวใจพัฒนา ทีมงานดีมีความพร้อมกล้าพัฒนา พร้อมประสานงานการทำงานร่วมกับผู้บริหารเพื่อผลักดันโครงการ และงบประมาณลงสู่พื้นที่ อยากเห็นการทำงานที่เป็นระบบ อยากได้คนจริงใจมาทำงาน โปรดไว้วางใจและโปรดช่วยสนับสนุน กลุ่มบัวสว่างก้าวไกล หัวใจพัฒนา โปรดพิจารณาเลือกสมาชิกสภาเทศบาลตำบลบัวสว่างเบอร์หนึ่งนายเศรษฐีชาติผา เบอร์สอง นายปริศักดิ์ศรีสุทัศน์ เบอร์สาม นายรัศมีสุราราช และเบอร์สิบ นายทศพรจันล่า อนาคตอยู่ในมือของท่านแล้ว อยากได้ทีมงานที่ดี ใจสู้ รู้งาน ประสบการณ์ดี อย่าลืม ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคมนี้ เลือกสมาชิกสภาเทศบาลตำบลบัวสว่าง เขตหนึ่ง โปรดพิจารณา เลือกเบอร์หนึ่ง เบอร์สอง เบอร์สาม และเบอร์สิบ ยกทีม
การเมืองแก้ด้วยการเมือง ทุกทุกเรื่องแก้ในคูหา ระบอบประชาธิปไตย เลือกตั้งคือคำตอบ